เอ่อสวัสดีครับทุกคนนี่จะมาพูดถึงเรื่องปัญหานะครับ ที่ผมเจอเมื่อคืนสดๆร้อนๆ ขับไป แค่กะว่าแบบจะไป warm warm แบตนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดถึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ มาดูกัน อ่า อ่า อาจจะเสียงดังหน่อยครับพอดีผมอยู่ข้างถนนนะ ผมไม่ได้ออกไปอัดที่ไหนนะครับ เอ่อปัญหาหลังเมื่อคืนที่เจอนะครับ แบต แบตมีปัญหา พอดีมันไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะครับ มันไม่ค่อยได้ออกไปไหน แล้วก็เมื่อคืนไปก็ลุยฝนลุยอะไรด้วย มันก็เละไปหน่อย มัน มันก็เละไปหน่อยนึง ก็เลย แล้วพอผมมาขับไปได้สักประมาณไม่กี่โล โดยปกติผมว่าจะไปรีวิวที่จะไปถ่ายวิดีโอนี่แหละ ที่กระตากะลนนะ ห่างจากผมประมาณสิบกว่าโล ข้ามเขาไป แล้วพอดีไปแวะหน้าหน้า หน้าร้านร้านหนึ่งอ่ะ ร้านสีสีม่วง ว่าแวะซื้อเบียร์ตีสามครึ่ง สรุปออกมามันไอเนี่ย มันสตาร์ทไม่ติด แต่ก่อนหน้านี้โค้ดมันขึ้นตลอดเลย ไอ้โค้ดตรงเนี้ย เนี่ยโค้ดโค้ดตัวเนี้ยนะ เนี่ยไอ้สีส้มเนี่ยมันขึ้นตลอดโอ้ยมันเป็นอะไรวะ แต่เราไม่ได้คิด เออ เราคิดว่าเดี๋ยวว่างๆจะจะเข้าไปที่ร้าน อาจจะเป็นเกี่ยวปัญหาเกี่ยวกับแบตแน่นอนนะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะ ไม่ค่อยได้ขับ แล้วพอดีเมื่อคืน ออกมาปุ๊บก็สตาร์ทไม่ติด อ่าเรียบร้อย ก็ได้ถอดแบตถอดอะไรมามาชาร์จที่บ้าน พอดีผมมีไอ้ไอ้ตัวชาร์จที่นี่ที่บ้านด้วยนะ ดีนะ คือเราสามารถเช็คนี่ได้ ผมซื้อต่อพี่ไม่กี่ แกขายให้ผมไม่กี่บาท เนี่ย ตัวเนี้ยมันสามารถบอกแบบเปอร์เซ็นต์แบตอะไรได้ด้วยนะ ใครใครที่แบบ ใครที่มีปัญหารถหรือว่า แบตอะไรแบบเนี้ย หรือไม่ค่อยได้ชาร์จอ่ะ พยายามซื้อตัวนี้เก็บไว้ ผมผมว่ามันดีเลยนะ ดีสำหรับแบบ สายจอด <coughs> อ่า แล้วก็เลยถอดมาชาร์จแล้วประมาณ ครึ่งครึ่งชั่วโมง พอดีแบตมันมีแค่สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ มันมันไม่สามารถแบบชาร์จได้ เอ้ยมันไม่ ไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะ ก็เลย ก็เลยต้องถอดมาชาร์จที่บ้านสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปใส่มาใหม่ ก็ปกติ แล้วพอพอเมื่อเมื่อกี้เนี่ย ผมก็มาเออมาชาร์จ เอ้ยมาสตาร์ท สรุป พอสตาร์ทปุ๊บอ่า โค้ดก็ได้หายไปเลย สรุปว่าไอ้โค้ดที่ขึ้นนะผมคิดว่ามีปัญหาจากที่อื่นแต่ไม่ใช่นะ มันเป็นปัญหามาจากแบต ก็โค้ดก็หายปกติ ปัญหาของคันนี้หลักๆก็จะมีไอ้เรื่องโค้ดนี่แหละ เรื่องโค้ดเรื่องอะไรนี่มันมันค่อนข้างจะบ่อยนะมีปัญหาค่อนข้างจะบ่อยเกี่ยวกับโค้ด เฮ้ยบางคนถามว่าทำไมแบบ หนวกหูจังหนวกหูจังแบบว่าผมอยู่ข้างถนนนะผมรีวิวอยู่ข้างถนนนะ ว่าจะมามาเล่าประสบการณ์ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วกัน ถามมันทำไมไม่ใส่ไมค์ไมค์ผมมีนะแต่มันมันไม่ค่อยโอเคนะ ผมไปซื้อมาแบบ มันก็ไม่ไม่ค่อยโอเคอ่ะผมว่าเสียงเสียงจากโทรศัพท์มันน่าจะโอเคกว่าแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตัดเสียงลบเสียงแบบรบกวนนะ ก็ต้องขออภัยสำหรับคนดูด้วยนะ นี่แหละปัญหาหลักๆแล้วก็แบบ โค้ดมันขึ้นบ่อยของผมปัญหาโค้ดมันขึ้นบ่อย บ่อยแบบเวลาที่เนี่ยท่อเราไปล้างใช่ไหมความชื้นอะไรมันเข้า พอเข้าปุ๊บอ่ะมันก็ขึ้นอีกละ พอเข้า เข้าทีไรแม่งก็ขึ้นตลอดอ่ะเพราะว่าเซ็นเซอร์อะไรเราก็ถอดไอ้พวก เขาเรียกอะไรเหมือนแบบสลิงเหรอหรืออะไรอะ สลิงเซ็นเซอร์เหรอเขาก็ถอดไปหมดแล้วเพราะว่าไอ้ท่อนี้มันท่อแต่งนะท่อแปลง มันก็เลยเออต้องถอด แล้วก็ ปัญหาอีกอย่างหนึ่ง อ่า ใครใส่ป้ายทะเบียนชอบแบบไว้ใต้ใต้เบาะนะไอ้ใต้ใต้ท้องนะผมแนะนำให้ถอดเลย หนึ่งเลยมันก็ดีสำหรับเรา save เราแบบตำรวจมันจะไม่ค่อยยุ่ง สอง ป้องกันเป็นรอยเหมือนผม เนี่ย ป้องกันการเป็นรอยเหมือนของผมอะเนี่ย เพราะว่าของผมมันอยู่ภูเก็ตใช่ไหม หรือว่ามันจะมีพวกทรายพวกหินค่อนข้างจะเยอะนะ ทรายและหินค่อนข้างจะเยอะแล้วมันมันกระเด็นใส่ป้ายทะเบียน มันก็เลยทำให้แบบป้ายทะเบียนเป็นรอยแล้วมันไม่ได้เป็นแค่ป้ายทะเบียนนะเว้ยเนี่ย ไฟทงไฟท้ายอ่ะ โดนหมดนะผมบอกเลยมันไม่ได้ดีเลยนะเว้ย ใคร ใครใส่ป้ายพับป้ายอะไรก็เออ ถ้าไม่ได้อยู่ในโซนแบบโซนหินเยอะโซนทรายเยอะเหมือนตามเกาะเหมือนภูเก็ตเหมือนอะไรอย่างผมก็ไม่เป็นไร แต่ของผมมันปัญหามันมันเจอไง ก็เลยเซ็ง ก็เลยเออเดี๋ยวลูกค้ามาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า